อัปเดตละครนางฟ้าไร้ปีกหน่อยดีกว่าอ่ะเหมือนฉันพูดลอย
โอเคค่ะ <chuckles>
ไม่ได้ถามอะไรใช่ไหมเนี่ย
ๆอ่ะอัปเดต
อ่ะ
ค่ะ
ละครนางฟ้าไร้ปีกหน่อยตอนนี้ถึงไหนยังไงแล้วคะน้องแพน
ค่ะ เราก็เริ่มถ่ายทำกันไปประมาณหนึ่งแล้วค่ะแล้วเราก็เตรียมแผนที่จะเดินทางไปถ่ายทำที่ยุโรปกัน
ค่ะ อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กำลัง กำลังวางแผนอยู่ค่ะ
อืมเห็นว่าจะอาทิตย์หน้าต้องไปแล้ว
ประมาณ
อาทิตย์หน้าเนี่ยแหละ ค่ะ จะไปแล้ว ก็จริง ๆ เอ่อ พยายามจะเตรียมพร้อมอย่างดี อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเนื่องจากคณะเราก็เกือบ สามสิบ ชีวิตได้อะค่ะ ก็เลยจะต้องพยายามดูทุกอย่างให้ครอบคลุมด้วย
อืม
ทั้งสถานที่ถ่ายทำด้วย อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เวลา ระยะเวลาที่เราไปทำงานก็อยากให้ได้งานเยอะมากที่สุด อะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้กี่วันกี่ประเทศคะ
อันนี้
เอ่อ ประมาณ สิบ วันค่ะ สามถึงสี่ ประเทศก็คือจะวนอยู่ใน
โอ้โห
ในละแวกนั้น อะไรเงี้ยค่ะก็คือลงเครื่องปุ๊บ
อืม
ถ่ายปั๊บทันทีเลยค่ะ
อ่า
ก็เลยคิดว่าน่าจะได้เก็บเกี่ยวสถานที่สวย ๆ มาให้ได้ชมกันให้ได้มากที่สุดค่ะ
มีประเทศอะไรบ้างคะสรุป
ประเทศอะไรบ้าง
มีเยอรมันค่ะ มีออสเตรีย มี เอ่อ เช็กใช่ไหมคะ
อ่าประมาณนี้
ประมาณนี้ใช่ค่ะ
อย่าง location หรืออะไรเงี้ยพี่แพนไปตระเวนดูอะไรนี่เราโอเคไหมแฟนๆจะได้แบบเต็มเหนียวเลยไหมครับ
เอ่อจริง ๆแพลนได้เห็นคร่าว ๆ บางที่ที่เราเคยไป อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะนำมาเสนอกัน แต่ว่าอย่างที่เหลือเนี่ย บางที่แพนก็ไม่เคยไปเลย อย่างเช็กเนี่ยไม่เคยไป ก็จะเป็นทางทรูแล้วก็ทางพี่เอส ซึ่งเขาก็จะ เขาก็จะดูกันว่า เอ๊ะ สถานที่ไหนที่อยากจะไปถ่ายกัน หรือว่ามีที่สวย
อืม
ๆ ที่เราอาจจะยังไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไร อะไรเงี้ยค่ะ
ก่อนหน้านี้เห็นว่าแม่หน่อยค่อนข้างกังวลเพราะว่ามีประเทศหนึ่งที่ต้องไปถ่ายคือเยอรมันแล้วมันเกิดเหตุ
เยอรมัน
ค่ะ
ร้ายขึ้น
ใช่ค่ะ ก็ ก็อาจจะมีความไม่สงบที่เพิ่งเกิดขึ้น อะไรเงี้ยค่ะ เราก็ต้องดูแลทีมงานของเราตามความเหมาะสมนิดหนึ่งว่าตรงไหน เอ่อ ได้ไม่ได้ ควรไม่ควรแค่ไหน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ก็เรื่องความปลอดภัยก็เป็นอันดับ หนึ่ง เหมือนกัน เราก็ต้องช่วยกันดูแลค่ะ
ตอนนี้เราได้เช็คสถานการณ์ไหมคะว่าบ้านเมืองเขาโอเคแล้วหรือยังอะไรอย่างนี้
ต้อง recheck เออ โอเคไหมปลอดภัยยัง
คือเราก็ จริง ๆ ทุกคนก็ได้วีซากันเรียบร้อยนะคะ ก็เลยคิดว่าเรา เราน่าจะ เอ่อ ถ่ายทำได้กันอยู่แล้ว อะไรเงี้ยค่ะ แต่ในบางสถานที่เดี๋ยวเราต้องเช็กทางพื้นที่เขาตรงนั้นอีกทีหนึ่งว่า เอ่อ ได้ไม่ได้แค่ไหน อะไรเงี้ยค่ะ
อืมเราต้องถ่ายที่นู่นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของเรื่องอะคะถ้าถ้าในส่วนที่ต่างประเทศอะ
แพลนว่าก็น่าจะสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจ ก็จะมีพอสมควร คือตัวนางเอกก็คือไปทำงาน แล้วก็ไปต่างประเทศ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะได้เห็นบ้าง แต่คงนำมาให้ได้เห็นกันตลอดทั้งเรื่อง อาจจะแซมตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อยากให้ได้เห็นบรรยากาศกันบ่อย ๆ ค่ะ
เห็นว่าเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะหนักมากทั้งบททั้งการถ่ายทำแต่ละที่
ใช่ค่ะ คือขึ้นรถลงเรือ เดี๋ยวมีบนอากาศอีก คือแบบ โอ้โฮ เยอะ เยอะมากค่ะ เราก็จริง ๆ ตามบทเขาสนุกอยู่แล้ว แล้วเป็นบทละครที่ remake ด้วย แล้วพี่เอสเองแกก็ถนัดใน ในละครแนวแบบนี้อยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าจริง ๆ ไม่น่ามีปัญหา แต่ว่าในเรื่องของการถ่ายทำก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ก็คงต้องดูอะไรที่มัน เอ่อ กระชับที่สุด อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เรา เราทำได้จริง แล้วก็ภาพสวย ก็จะพยายามค่ะ อืม
แอบเกร็งแอบตื่นเต้นไหมคะเวลาแบบแฟนๆอยากจะรอดูผลงานอะไรเงี้ย
ตื่นเต้นค่ะ <chuckles> ตื่นเต้นมากค่ะ คือเนื่องจากว่าทุกคนก็คิดว่า เอ๊ะ นี่เป็นเรื่องแรกที่คุณแม่เองได้เข้ามาเรียนรู้และมาดูงานตรงนี้ด้วย เราก็เลยอยากจะทำให้เต็มที่ด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เอ่อ อาจจะมีผิดพลาดบ้างอะไรในบางประการก็ ฝากแฟนๆ เอ่อ ให้กำลังใจกันเอาไว้ก่อน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เราก็จะพยายามค่ะ คือเต็มที่อยากให้ได้เห็นกัน และพี่ๆทุกคนนักแสดงก็ตั้งใจกันมากค่ะ
กับตัวพี่แพนได้ช่วยแม่หน่อยในด้านไหนบ้าง
ก็ช่วยกันดูภาพรวม คือเราก็จากที่บางทีเราทำแต่หน้าที่นักแสดงอย่างเดียวเนี่ย เราอาจจะต้องมองเผื่ออะไรอย่างอื่นเพิ่มขึ้น หรืออะไรที่เราช่วยกันแนะนำได้ ช่วย พี เอส ผู้กำกับได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะพยายามช่วยกัน แต่คือดีที่จริงๆพี่ๆนักแสดงทุกคนก็คือมืออาชีพทุกคนอยู่แล้ว พี่เติ้ลเอง พี่บอลเอง เราไม่ต้องพูดอะไรกันมาก คือถึงเวลาเราก็คือลุยกันได้เต็มที่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
มีช่วงหนึ่งแบบพังแบบไม่เหมือนเราต้องทำงานพี่หมีไม่ได้ค่อยได้ไป่ไหนกัน
เออดูห่างๆกัน ใช
ใช่ช่วงเนี้ยแหละค่ะ
แพน
คือจริงปกติเดินทางก็พี่หมีก็จะไปด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าช่วงนี้คือเวลาค่อนข้างแน่นเหมือนกัน
อา
ไม่ใช่เวลาแพน เวลาพี่หมี <chuckles> คือแน่นก็ต้องแบบ คือค่อนข้างตามเวลานิดนึง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่หมีก็มีเดินทาง เหมือนกัน ก็เลยเวลาไม่ตรงกันค่ะ แต่ตรงวันไหนที่ได้ก็ส่วนมากก็จะเป็นแค่เสาร์อาทิตย์ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าช่วงเย็นวันธรรมดา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะ แต่ก็จะติดตาม อัปเดตกันตลอดว่า เออ อยู่ไหนทำอะไร อะไรอย่างเงี้ย ก็จะ ก็จะได้คุยกันเรื่อยๆค่ะ
เขามีเป็นห่วงไหมคะเวลาต้องไปโดยที่ไม่มีเขาเวลาไปไกลๆอะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะ มีอย่างเวลาไปถ่ายละคร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ขึ้นรถลงเรือ อะไรอย่างเงี้ย ลงไปแล้วไม่ใช้ชูชีพ โดนว่า ใหญ่เลยค่ะ
เออ
บอกว่า คือหมายถึงว่าเขาก็เป็นห่วง อะไรอย่างเงี้ยว่า
อา
เฮ้ย เราก็ต้องแบบดูแลตัวเอง คือมีทีมงานอยู่แล้วใช่ แต่ว่าเราก็ต้อง คือช่วย ช่วยกันดูด้วย อะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็ ก็มีเหมือนกันที่ ที่มีเสียงตามสายกันมาเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อื ม
ก็
ความรัก
แต่เห็นช่วงนี้ตามกองก็ไม่ได้ไม่ได้ไปเอ่อดูแลใช่ไหมครับ
ติดตาม พี่หมีไม่เคยไปกองอยู่แล้วค่ะ คือไม่ ไม่ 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 เอ่อ ไม่ได้เข้าไปที่กองอยู่แล้ว ก็ส่วนมากก็จะเนี่ยค่ะ คุยอัปเดตกันมากกว่า น- นอกจากว่าไปงานต่างจังหวัด หรือไปทำบุญ หรือไปกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ ที่ถ้าเวลาตรงกันไปได้ก็จะไปค่ะอืม
อืม
นะคะ
ความรักยังหวานดีอยู่เนาะ
ดูแลกันอย่างดีค่ะนะคะ
ค่ะ
<chuckles>